สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับครูอ้นนะคะ ในบทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกินสี่หลัก และตัวหารหนึ่งหลัก โดยการหารสั้น เราไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลยค่ะ เรามาเรียนเรื่องการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกินสี่หลัก และตัวหารหนึ่งหลัก โดยการหารสั้นมีหลักการดังนี้ค่ะ การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกินสี่หลัก และตัวหารหนึ่งหลัก โดยการหารสั้นใช้หลักการเดียวกับการหารยาว โดยเริ่มจากหารจำนวนในหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับ เมื่อหารจำนวนในหลักใด ให้เขียนเลขโดดที่เป็นผลหารในหลักนั้นค่ะ ก่อนอื่น เรามาทบทวนวิธีการหารยาวกันนะคะ แปดร้อยห้าสิบสอง หารด้วยสาม เท่ากับเท่าไหร่ แสดงการหารโดยการหารยาวดังนี้นะคะ เขียนเครื่องหมายหารยาว เขียน แปดร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเป็นตัวตั้งอยู่ด้านในค่ะ และ สาม เป็นตัวหารอยู่ด้านนอก นักเรียนเริ่มจากหารจำนวนในหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง หารในหลักร้อย นำ แปดร้อย หารด้วยสาม ได้ สองร้อย เราเขียนสองเป็นผลหารในหลักร้อย ต่อไป สามคูณสองร้อย ได้ หกร้อย แปดร้อย ลบหกร้อย เหลือ สองร้อย ต่อไป ขั้นที่สอง หารในหลักสิบ สองร้อย หรือ ยี่สิบสิบ รวมกับ ห้าสิบ เป็น ยี่สิบห้าสิบ ยี่สิบห้าสิบ หารด้วยสาม ได้ แปดสิบ เราเขียนแปดเป็นผลหารในหลักสิบ ต่อไป สามคูณแปดสิบ ได้ ยี่สิบสี่สิบ ยี่สิบห้าสิบ ลบ ยี่สิบสี่สิบ เหลือ หนึ่งสิบ ต่อไป ขั้นที่สาม หารในหลักหน่วย หนึ่งสิบ หรือ สิบ หน่วย รวมกับ สอง หน่วยเป็น สิบสอง หน่วย สิบสอง หน่วยหารด้วยสาม ได้ สี่ หน่วย เราเขียนสี่เป็นผลหารในหลักหน่วย ต่อไป สามคูณสี่หน่วยได้สิบสองหน่วย จะได้ สิบสองลบด้วยสิบสองได้เศษศูนย์ค่ะ ดังนั้น แปดร้อยห้าสิบสอง หารด้วยสามเท่ากับ สองร้อยแปดสิบสี่ เขียนคำตอบ สองร้อยแปดสิบสี่ เป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ เอ๊ะ นักเรียนจะรู้ได้อย่างไรคะว่าคำตอบถูกหรือผิด เราสามารถตรวจคำตอบได้โดย ตัวหารคูณด้วยผลหารเท่ากับตัวตั้ง ในที่นี้ สามคูณด้วย สองร้อยแปดสิบสี่ เท่ากับ แปดร้อยห้าสิบสอง ดังนั้น สองร้อยแปดสิบสี่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ จากที่นักเรียนได้ทบทวนการหารยาวไปแล้ว ต่อไปเรามาเรียนวิธีการหารสั้นกันนะคะ แปดร้อยห้าสิบสอง หารด้วยสามเท่ากับเท่าไหร่ แสดงการหารโดยการหารสั้นดังนี้ค่ะ เขียนเครื่องหมายหารสั้น เขียน แปดร้อยห้าสิบสอง ซึ่งเป็นตัวตั้งอยู่ด้านใน และสามเป็นตัวหารอยู่ด้านนอก ส่วนผลหารเราเขียนไว้ด้านล่าง นักเรียนเริ่มจากหารจำนวนในหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับ เรามาเริ่มหารสั้นกันเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่ง หารในหลักร้อย นำแปดร้อยหารด้วยสามได้สองร้อย เหลือสองร้อย เราเขียนสองเป็นผลหารในหลักร้อย และเขียนสองร้อยหรือยี่สิบสิบไว้หน้าเลขห้า ต่อไปขั้นที่สอง หารในหลักสิบ สองร้อยหรือยี่สิบสิบรวมกับห้าสิบเป็นยี่สิบห้าสิบ ยี่สิบห้าสิบหารด้วยสามได้แปดสิบ เหลือหนึ่งสิบ เราเขียนแปดเป็นผลหารในหลักสิบ และเขียนหนึ่งสิบหรือสิบหน่วยไว้หน้าเลขสอง ต่อไปขั้นที่สามหารในหลักหน่วย หนึ่งสิบ หรือสิบหน่วย รวมกับสองหน่วยเป็นสิบสองหน่วย สิบสองหน่วยหารด้วยสามได้สี่หน่วย เราเขียนสี่เป็นผลหารในหลักหน่วย จะได้ผลหาร สองร้อยแปดสิบสี่ค่ะ ดังนั้น แป ดร้อยห้าสิบสอง หารด้วยสาม เท่ากับ สองร้อยแปดสิบสี่ เขียนคำตอบ สองร้อยแปดสิบสี่ เป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ เราสามารถตรวจคำตอบได้โดย ตัวหารคูณด้วยผลหาร เท่ากับตัวตั้ง ในที่นี้ สาม คูณด้วย สองร้อยแปดสิบสี่ เท่ากับ แปดร้อยห้าสิบสอง ดังนั้น สองร้อยแปดสิบสี่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง สี่ร้อยเก้าสิบหก หารด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่ แสดงการหารโดย การหารสั้นดังนี้ค่ะ เขียนเครื่องหมายหารสั้น เขียน สี่ร้อยเก้าสิบหก ซึ่งเป็นตัวตั้งอยู่ด้านในค่ะ และ สี่ เป็นตัวหารอยู่ด้านนอก ส่วนผลหารเราเขียนไว้ด้านล่าง นักเรียนเริ่มจากหารจำนวนในหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับ เรามาเริ่มหารสั้นกันเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่ง หารในหลักร้อย นำ สี่ร้อย หารด้วยสี่ ได้หนึ่งร้อย เราเขียนหนึ่งเป็นผลหารในหลักร้อย ต่อไปขั้นที่สอง หารในหลักสิบ เก้าสิบ หารด้วยสี่ได้สองสิบ เหลือหนึ่งสิบ เราเขียนสองเป็นผลหารในหลักสิบ และเขียนหนึ่งสิบหรือสิบหน่วยไว้หน้าเลขหก ต่อไป ขั้นที่สาม หารในหลักหน่วย หนึ่งสิบหรือสิบหน่วย รวมกับหกหน่วยเป็นสิบหกหน่วย สิบหกหน่วย หารด้วยสี่ได้สี่หน่วย เราเขียนสี่เป็นผลหารในหลักหน่วย จะได้ผลหาร หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ค่ะ ดังนั้น สี่ร้อยเก้าสิบหก หารด้วยสี่ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เขียนคำตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ เราสามารถตรวจคำตอบได้โดย ตัวหารคูณด้วยผลหาร เท่ากับตัวตั้ง ในที่นี้ สี่ คูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบหก ดังนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สอง เก้าร้อยสามสิบห้า หารด้วยเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ แสดงการหารโดยการหารสั้นดังนี้ค่ะ เขียนเครื่องหมายหารสั้น เขียน เก้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นตัวตั้งอยู่ด้านในค่ะ และเจ็ดเป็นตัวหารอยู่ด้านนอก ส่วนผลหารเราเขียนไว้ด้านล่าง นักเรียนเริ่มจากหารจำนวนในหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับ เรามาเริ่มหารสั้นกันเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่ง หารในหลักร้อย นำ เก้าร้อย หารด้วยเจ็ด ได้หนึ่งร้อย เหลือสองร้อย เราเขียนหนึ่งเป็นผลหารในหลักร้อย และเขียนสองร้อยหรือยี่สิบสิบไว้หน้าเลขสาม ต่อไปขั้นที่สอง หารในหลักสิบ สองร้อยหรือยี่สิบสิบ รวมกับสามสิบเป็นยี่สิบสามสิบ ยี่สิบสามสิบหารด้วยเจ็ดได้สามสิบ เหลือสองสิบ เราเขียนสามเป็นผลหารในหลักสิบ และเขียนสองสิบหรือยี่สิบหน่วย ไว้หน้าเลขห้า ต่อไปขั้นที่สาม หารในหลักหน่วย สองสิบ หรือยี่สิบหน่วย รวมกับห้าหน่วย เป็นยี่สิบห้าหน่วย ยี่สิบห้าหน่วยหารด้วยเจ็ด ได้สามหน่วย เหลือสี่หน่วย เราเขียนสามเป็นผลหารในหลักหน่วย และเขียนเศษสี่ จะได้ผลหาร หนึ่งร้อยสามสิบสามเศษสี่ ดังนั้น เก้าร้อยสามสิบห้า หารด้วยเจ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสามเศษสี่ เขียนคำตอบ หนึ่งร้อยสามสิบสามเศษสี่ เป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ เราสามารถตรวจคำตอบได้โดย วงเล็บเปิด ตัวหารคูณด้วยผลหาร วงเล็บปิด บวกด้วยเศษ เท่ากับตัวตั้ง ในที่นี้ วงเล็บเปิด เจ็ดคูณด้วย หนึ่งร้อยสามสิบสาม ได้ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด วงเล็บปิด บวกด้วยสี่ เท่ากับ เก้าร้อยสามสิบห้า ดังนั้น หนึ่งร้อยสามสิบสาม เศษสี่ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไป เรามาหาผลหาร จำนวนสี่หลักกันบ้างนะคะ ตัวอย่างที่สาม สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ หารด้วยสองเท่ากับเท่าไหร่ แสดงการหารโดยการหารสั้นดังนี้ค่ะ เขียนเครื่องหมายหารสั้น เขียน สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นตัวตั้ง อยู่ด้านใน และสองเป็นตัวหารอยู่ด้านนอก ส่วนผลหาร เราเขียนไว้ด้านล่าง นักเรียนเริ่มจากหารจำนวนในหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับ เรามาเริ่มหารสั้นกันเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่ง หารในหลักพัน นำสองพันหารด้วยสองได้หนึ่งพัน เราเขียนหนึ่งเป็นผลหารในหลักพัน ต่อไปขั้นที่สอง หารในหลักร้อย นำสามร้อยหารด้วยสอง ได้หนึ่งร้อยเหลือหนึ่งร้อย เราเขียนหนึ่งเป็นผลหารในหลักร้อย และเขียนหนึ่งร้อยหรือสิบสิบ ไว้หน้าเลขห้า ต่อไป ขั้นที่สาม หารในหลักสิบ หนึ่งร้อยหรือสิบสิบ รวมกับห้าสิบเป็นสิบห้าสิบ สิบห้าสิบหารด้วยสองได้เจ็ดสิบ เหลือหนึ่งสิบ เราเขียนเจ็ดเป็นผลหารในหลักสิบ และเขียนหนึ่งสิบหรือสิบหน่วย ไว้หน้าเลขสี่ ต่อไปขั้นที่สี่ หารในหลักหน่วย หนึ่งสิบหรือสิบหน่วยรวมกับสี่หน่วย เป็นสิบสี่หน่วย สิบสี่หน่วยหารด้วยสองได้เจ็ดหน่วย เราเขียนเจ็ดเป็นผลหารในหลักหน่วย จะได้ผลหาร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ดังนั้น สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ หารด้วยสองเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขียนคำตอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ เราสามารถตรวจคำตอบได้โดย ตัวหารคูณด้วยผลหารเท่ากับตัวตั้ง ในที่นี้ สองคูณด้วย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เท่ากับ สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ ดังนั้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างที่สี่ หกพันสี่ร้อยสามสิบสอง หารด้วยห้า เท่ากับเท่าไหร่ แสดงการหารโดยการหารสั้นดังนี้ค่ะ เขียนเครื่องหมายหารสั้น เขียน หกพันสี่ร้อยสามสิบสอง ซึ่งเป็นตัวตั้งอยู่ด้านใน และ ห้า เป็นตัวหารอยู่ด้านนอก ส่วนผลหารเราเขียนไว้ด้านล่าง นักเรียนเริ่มจากหารจำนวนในหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับ เรามาเริ่มหารสั้นกันเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่ง หารในหลักพัน นำ หกพัน หารด้วยห้า ได้ หนึ่งพัน เหลือ หนึ่งพัน เราเขียน หนึ่ง เป็นผลหารในหลักพัน และเขียน หนึ่งพัน หรือ สิบร้อย ไว้ที่หน้าเลขสี่ ต่อไปขั้นที่สอง หารในหลักร้อย หนึ่งพัน หรือ สิบ ร้อย รวมกับ สี่ร้อย เป็น สิบสี่ร้อย สิบสี่ร้อย หารด้วยห้า ได้ สองร้อย เหลือ สี่ร้อย เราเขียน สอง เป็นผลหารในหลักร้อย และเขียน สี่ร้อย หรือ สี่สิบ สิบ ไว้ที่หน้าเลขสาม ต่อไปขั้นที่สาม หารในหลักสิบ สี่ร้อย หรือ สี่สิบ สิบ รวมกับ สามสิบ เป็น สี่สิบสามสิบ สี่สิบสามสิบ หารด้วยห้า ได้ แปดสิบ เหลือ สามสิบ เราเขียน แปด เป็นผลหารในหลักสิบ และเขียน สามสิบ หรือ สามสิบ หน่วย ไว้ที่หน้าเลขสอง ต่อไปขั้นที่สี่ หารในหลักหน่วย สามสิบ หรือ สามสิบ หน่วย รวมกับ สอง หน่วยเป็น สามสิบสอง หน่วย สามสิบสอง หน่วยหารด้วยห้า ได้ หก หน่วย เหลือ สอง หน่วย เราเขียน หก เป็นผลหารในหลักหน่วย และเขียนเศษสอง จะได้ผลหาร หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก เศษสอง ดังนั้น หกพันสี่ร้อยสามสิบสอง หารด้วยห้า เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก เศษสอง เขียนคำตอบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก เศษสอง เป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ เราสามารถตรวจคำตอบได้โดย วงเล็บเปิด ตัวหาร คูณด้วยผลหาร วงเล็บปิด บวกด้วยเศษ เท่ากับตัวตั้ง ในที่นี้ วงเล็บเปิด ห้า คูณด้วย หนึ่งพัน สองร้อยแปดสิบหก ได้ หกพันสี่ร้อยสามสิบ วงเล็บปิด บวกด้วยสองเท่ากับ หกพันสี่ร้อยสามสิบสอง ดังนั้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก เศษสอง เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เรามาสรุปการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกินสี่หลักและตัวหารหนึ่งหลักโดยการหารสั้นมีหลักการดังนี้ค่ะ การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งไม่เกินสี่หลักและตัวหารหนึ่งหลักโดยการหารสั้นใช้หลักการเดียวกันกับการหารยาวโดยเริ่มจากหารจำนวนในหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยตามลำดับเมื่อหารจำนวนในหลักใดให้เขียนเลขโดด ที่เป็นผลหารในหลักนั้นค่ะ การบ้านวันนี้นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์เล่มสองหน้ายี่สิบเก้าเจอครูอ้นใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ